คลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีการแก้ไขคำอธิบายแล้วก็ keyword สำหรับภาพที่ส่งผ่านไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมเป็นแอดมินเพจคนสร้างภาพครับ คลิปนี้เราจะมาทำการแก้ไขคำอธิบายแล้วก็ keyword ที่เราเคยส่งผ่านไปแล้ว วิธีทำทำยังไงมาดูกันฮะ ขั้นแรกก็เปิดหน้าเว็บไซต์ Shutterstock ของพอร์ตของคุณขึ้นมาฮะ แล้วมาที่แฟ้มผลงานนะครับ ใครที่ไม่ใช่ภาษาไทยปรับเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ซึ่งปกติจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่เนาะแป๊บหนึ่งครับ นี่เน็ตผมช้า ผมลองเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้ก่อนปึ๊บอ่ะปกติจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็ผมไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษไง ผมอ่อนภาษาอังกฤษผมเลยต้องเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทย อ่ะโอเค เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วครับ พอเป็นภาษาไทยแล้วเรามาที่แฟ้มผลงานครับ แล้วก็มาเลือกตัวจัดการแคตตาล็อก คลิกไปเลยครับ โอเค พอคลิกมาที่แคตตาล็อกเสร็จแล้ว ปกติพอร์ตของคุณจะไม่มีพวก พวกนี้ด้านซ้ายเนี่ยครับ เยอะๆ พวกนี้ อันนี้คือการจัดหมวดหมู่ภาพ ซึ่งเดี๋ยวผมสอนในคลิปต่อไปแล้วกัน ตอนนี้เรามาสนใจวิธีการเปลี่ยนคำอธิบายแล้วก็ใส่ keyword อันใหม่ก่อน หน้านี้มันจะเป็นหน้าที่มีลูกค้าเข้ามารับชมมากที่สุด มันก็จะเรียงจากภาพแรกนะครับ มีคนเข้าดูเยอะสุด ความหมายของการเข้าดูเยอะสุดก็ไม่จำเป็นต้อง เอ่อ เป็นภาพที่ขายได้มากที่สุดนะครับ ก็คือมีคนดูเยอะก็จริงแต่บาง บางทีเขายังไม่ถูกใจเขาก็ยังไม่ซื้อนะฮะ แต่ก็จะอยู่ในสถิติคนเข้ามาดูเยอะ ก็จะเรียงตามนี้ครับ แล้วก็มีวิธีดูใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งส่งไป คลิกตรงเรียงลำดับเนี่ยครับ ที่ส่งไป แล้วก็ดูภาพที่เคยส่งตั้งแต่แรกๆเลย ก็ประมาณนี้มันจะมีสามหัวข้อให้เลือก ซึ่งเราจะมาเลือกใหม่ที่สุด เพราะว่าเราเพิ่งส่งภาพเข้าไป แล้วเราอยากจะเข้ามาแก้ไข หรือใครไม่อยากแก้ไขภาพใหม่เราก็เลื่อนมาดูครับ ก็หน้าสองหน้าสามพวกเนี้ย ก็เลื่อนไปหาภาพที่คุณอยากจะแก้ไข อ่า เสียงแมว เสียงแมวมาจากไหน <laughs> อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค งั้นเรามาต่อกันครับ แมวปล่อยไว้ก่อน อ่า ผมจะแก้ภาพนี้แล้วกัน ภาพเทียนแท่งเดียว ก็เอาเมาส์มาชี้ที่ตรงนี้ครับ แก้ไขตรงข้างล่างคำว่าเลือกเนี่ยครับ จิ้มเข้าไป แล้วก็รอครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้เลยครับ เลือก ลบทิ้ง แล้วก็สมมุติว่า อ่ะ จะทดสอบอันนี้ให้แล้วกัน เทสยึกยือยึกยือยึกยือไปแล้วกัน ให้มันเกินห้าคำ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ จิ้มที่ตรง จุดสามจุดตรงนี้ เลือกล้าง keyword ออกไปทั้งหมดก็ได้ หรือบาง บางทีคุณอยากจะเลือกแค่ เอาออกแค่ไม่กี่คำ สมมติเราเลือกออกแค่นี้ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด เนี่ย แล้วก็ใส่คำอื่นเข้าไปเพิ่ม อ่า test อ่ะ แล้วก็เลือก หรือกด enter ปั๊บ มันก็จะเข้าไป แล้วก็โอเค อะไรเงี้ย แล้วก็ enter ก็จะครบ ห้าสิบ คำเหมือนเดิม ส่วนอันนี้ ใส่คำมั่วไม่ให้ฮะ <laughs> เอ่อ ก่อนนะ ถ้างั้นก็ เป็นคำอื่นแล้วกัน ผมมี keyword ของเก่าอยู่แล้ว เทียน อันนี้ ก็ใส่ประมาณนี้ก็ได้ครับ แล้วก็อยากจะเลือกใหม่ทั้งหมดก็ล้าง keyword ไปเลย แล้วก็ ไปเลือกใหม่ครับ ตรงนี้เครื่องมือแสดงคำค้นหา ใส่คำ เมื่อกี้ คำอธิบายเมื่อกี้ครับ อ่ะ แล้วก็เลือกภาพที่มัน เหมือนของเรา ขึ้นมา สามภาพ แล้วก็ จิ้มเลือกครับ ถ้าเพิ่มทั้งหมดมันจะเอาแต่ชัด มันจะเอาแต่ข้างบนขึ้นมาให้นะครับ ปึ๊บ กี่คำ สามสิบคำ แล้วก็ไปเลือกเพิ่มครับ ห้าสิบคำ อะไรก็ว่าไป หรือบางคนไม่ชอบอันนี้นะครับ ก็ กดปิดออก อันนี้ผมลบออกก่อนแล้วกัน ก็ไปเข้าหน้าเว็บที่เคยสอนไปครับ ใส่คำอธิบายค้นหา keyword อ่ะสมมติว่าเอา ห้าสิบ คำนี้ ก็คลิกที่นี่ครับ แล้วก็ copy to clip clipboard เสร็จแล้วก็มาวางครับ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกให้มันกระพริบเส้นตรงนี้ Control V แล้วก็มันจะยังไม่ลงไป ถ้ากด Enter มันจะเป็นคำคำเดียวนะฮะอ่าอ่ะอ๋อ สงสัยระบบมันแก้ไขแล้ว เพราะปกติแล้วถ้าคำสุดท้ายอันนี้ก่อนปกติคำสุดท้ายเนี่ยครับ มันจะต้องมีคอมมาคั่นด้วย มันถึงจะลงมา แต่ว่าสงสัยเขาแก้ไขแล้ว ก็ enter ลงมาได้เลย แล้วก็บันทึกครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็กด refresh สักรอบหนึ่ง เข้าไปดูใหม่ เนี่ยมันก็จะเป็นที่เราบันทึกใหม่ แต่เมื่อกี้ไม่เอาผมมีของที่ผมเตรียมไว้แล้ว อันนี้เพิ่มยาวขึ้นมาอีกหน่อย แล้วก็เปลี่ยน keyword ล้างทิ้งทั้งหมด วางลงไป ก็บันทึกใหม่ สามารถเปลี่ยนได้ตลอดครับ นี่ก็จะเห็นว่าเนื้อหาของคุณได้รับการอัปเดตแล้ว ก็สามารถปิดหน้านี้ได้เลยครับ แล้วก็คำอธิบาย keyword ที่เราใส่เข้าไปใหม่ มันก็จะไปแทนที่ของเก่า ก็มีเท่านี้ครับวิธีการแก้ครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการจัดเซตหมวดหมู่แบบพวกนี้ฮะดอกไม้อาหารหมาแมวอะไรพวกนี้อีกทีละกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ